ต้องทำเพื่อเรา อย่าไปอยากให้ใครต้องทำอะไรเพื่อความพอใจของเรา อย่าไปอยากให้ใครต้องมาทำตามความต้องการของเรา เราบังคับใครไม่ได้ ถ้าเรามัวแต่บังคับให้คนอื่นมาเปลี่ยนแปลงเพื่อเรา อันนี้สันดานไม่ดีนะ สันดานไม่ดีเพราะอะไร เพราะเราเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง คำถามคือถ้าเราจะให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงเพื่อเราอะ ตายก่อนนะ เราเปลี่ยนแปลงทุกคนไหวเหรอ เราเปลี่ยนแปลงคนนี้ไอ้คนนี้หายเกลียด เปลี่ยนแปลงคนนี้ไอ้คนนี้หายเกลียด ปรากฏเปลี่ยนไปเรื่อย อีคนแรกกลับมาเกลียดอีกแล้วอะ กลับไปเปลี่ยนมันไหวเหรอ ไม่ไหว เปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ มันไม่จบไม่สิ้นหรอกการที่จะไปเปลี่ยนคนอื่น ดังนั้นง่ายที่สุดคือเริ่มต้นแก้ไขที่ตัวเราเอง อย่าไปรู้สึกไม่พอใจ อย่าไปรู้สึกไม่ชอบใจ อย่าไปรู้สึกอิจฉาละอาใจต่อสิ่งใด ให้กลับมาแก้ไขที่ปัจจุบันขณะคือแก้ไขตัวเอง อันนี้ง่ายที่สุด หลักการง่ายๆในการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยอย่างพวกเราอย่างเงี้ย พวกเรายังเป็นนิสิตที่ยังต้องเริ่มต้นในการใช้ชีวิต หลายคนก็เป็นบุคลากรที่นี่ ก็อาจจะเริ่มต้นไปแล้ว ในฐานะนิสิต การใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่ง่าย ในขณะที่เราเป็นนิสิตอยู่เนี่ยชีวิตโคตรง่าย แต่เมื่อพ้นจากความเป็นนิสิตไปแล้ว โคตรยาก โคตรยากเพราะอะไร ตอนเป็นนิสิตมันหาเงินเอง มันไม่ต้องหาเงินเอง ใครก็ให้ พ่อแม่ให้ ขอให้ แต่ก็อาจจะมีเด็กบางคนที่เริ่มต้นในการใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้ว ก็เริ่มต้นเป็นผู้ใหญ่ก่อนคนอื่น แต่สำหรับคนที่ยังต้องพึ่งพาอาศัยแม่พ่อ ไม่มีความกังวลเรื่องเงินเรื่องทอง ไปมีความกังวลเฉพาะเรื่องแฟนหรือเรื่องการเรียน แต่สุดท้ายแล้วไอ้เรื่องพวกนี้มันยังไม่ยาก ไอ้ที่ยากคือต้องไปเริ่มต้นในการทำงานหาเงินเอง ต้องส่งเสียเลี้ยงดูตัวเอง ต้องแบ่งปันเงินเพื่อไปใช้จ่าย แล้วตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองที่อัดอั้นตันใจมาตลอดระยะเวลาในรั้วมหาวิทยาลัยสี่ปี เพราะอะไร มันไม่มีเงินซื้อของด้วยตัวเอง มันต้องอาศัยเงินพ่อแม่ พอเวลามันอยากได้อะไรมันต้องขอ แล้วขอก็ไม่ใช่ว่าจะได้ ไปเที่ยวก็ต้องขอ ขอบางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง อยากไปแต่เขาไม่ให้ไป ก็อะไร ทุกข์ใจเดือดร้อน โวยวาย บ่น ว่าทำไมไม่ให้ไปอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ อันเนี้ยมันยังไม่ใช่ความทุกข์ ไอ้ทุกข์จริงๆคือเวลาไปแล้วเริ่มต้นจากการเป็นหนี้ เริ่มต้นด้วยการใช้ชีวิตแบบการเป็นหนี้ มีบัตรเครดิตไปรูดซื้อรถไปรูดซื้อบ้านไปรูดซื้อของที่ตัวเองต้องการ ตอบสนองต่อความต้องการที่ตัวเองอัดอั้นตันใจมานาน จนในที่สุดเราก็ตอบสนองต่อความต้องการได้ แต่ด้วยการเป็นหนี้สิน พระพุทธเจ้าบอกว่าการเป็นหนี้สินเนี่ยเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลก เป็นความทุกข์นั่นแหละทุกข์จริงๆทุกข์ของจริง ที่ต้องขวนขวายในการใช้ชีวิตในการหาเงินมาตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง วันนี้ ถ้าเราเป็นเด็กนักศึกษานักนักนิสิตเนี่ยเราอาจจะพยายามเริ่มต้นในการฝึกฝนอบรมตัวเอง มองเห็นโทษภัยที่จะเกิดขึ้นในการตอบสนองต่อความต้องการ เด็กนักเด็กนักนิสิตนักศึกษาในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอยู่มุมนึงคือคือ ชอบเสพพวกอินฟลูเอนเซอร์เยอะ เสพคนประสบความสำเร็จ เวลาเสพคนประสบความสำเร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยคิดว่ามันดูง่าย ผู้อินฟูเนี่ยหาเงินง่ายนะมันไปรีวิวสินค้ามันได้ตังค์ได้ทีหลายบาทแต่งตัวสวยๆไปออกรายการอีเวนต์ไม่กี่นาทีได้ตังค์เป็นแสน เรามองแค่ในมุมนั้นน่ะ แต่เรามึงมองลืมมองมุมสำคัญไปมุมนึงว่ากว่าเขาจะมาสำเร็จขนาดนั้นได้มันไม่ง่ายเลยเขาล้มลุกคลุกคลานเป็นหนี้เป็นสินเดือดเนื้อร้อนใจจะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลสารพัดกว่าจะเดินมาสู่จุดสำเร็จนี้ได้ แต่บางทีพวกเรามองว่าเอ้ยมันได้เงินง่ายจังเลยเราอยากทำแบบเขาแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบนั้นได้ แล้วการสำเร็จนั้นเราก็ไม่รู้เบื้องหลังด้วยซ้ำไปว่าเบื้องหลังเขาอาจจะกำลังล้มเหลวคู่กับความสำเร็จไปต่อเนื่องก็ได้ อินฟลูเอนเซอร์หลายคนประสบปัญหาในการใช้จ่ายในชีวิตนะ อาจารย์รู้จักอินฟลูหลายคน พอเวลาเข้ามาในวงการเนี่ยมันเลยทำให้รู้ว่าหลายคนก็ล้มเหลวแม้จะเป็นอินฟลูได้เงินเยอะก็ตามแต่ในขณะนี้เขาก็เป็นหนี้สินอยู่เยอะเช่นเดียวกัน อินฟลูเอนเซอร์หลายคนไม่สามารถแก้ไขชีวิตตัวเองให้มีความสุขได้ได้แค่หาเงินไปวันหนึ่งคืนหนึ่งแล้วก็จ่ายหนี้สินไปวันหนึ่งคืนหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขความทุกข์ในการใช้ชีวิตของตัวเองได้ที่กำลังเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ เราอย่าคิดว่าการใช้ชีวิต มันง่ายการใช้ชีวิตมันยากลำบากดังนั้นในฐานะที่เราเป็นนิสิตยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เนี่ย ยังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่เนี่ยให้พยายามมองเห็นโทษภัยในอนาคต อย่าไปกังว้ากังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นอย่าไปหวนหาถึงอดีตที่จบไปแล้วขอให้เราโฟกัสอยู่กับปัจจุบันขณะ ความสำเร็จมันไม่ง่าย แต่ความล้มเหลวเนี่ยง่ายมากความสำเร็จเนี่ยไกลเกินเอื้อมแต่ความล้มเหลวเนี่ยยืนอยู่ข้างเราเลยนะ โดยมากเราคิดว่าความล้มเหลวความสำเร็จอะไรจะเกิดขึ้นมากที่สุดในชีวิตเรา โดยทั่วไป ความล้มเหลว ความผิดหวังจะมากกว่าความสมหวัง ความทุกข์จะมากกว่าความสุขความล้มเหลวจะมากกว่าความสำเร็จ ชีวิตเราสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะจะมีโอกาสในการสำเร็จไม่กี่ครั้งหรอกแต่ชีวิตเราในตลอดชีวิตจะมีความล้มเหลวนับถ้วนไม่ได้นับครั้งไม่ถ้วนสารพัดในความล้มเหลวที่เกิดขึ้น ความทุกข์ในชีวิตเราความสุขในชีวิตเรานับความสุขแต่ละครั้งแต่ละครั้งในการใช้ชีวิตนับเลขได้เลยแต่ความทุกข์ในชีวิตโอ้โหนับไม่ถ้วน มันเยอะจนนับไม่ได้แต่ความสุขบางทีมันนับเจอนะ ว่าชีวิตเรามันผ่านความสุขแบบไหนมาบ้างชีวิตเรามันผ่านความทุกข์แบบไหนมาได้ บางทีไม่ทันมัน แต่นั่นแหละสุดท้ายแล้วมันเกิดจากกระบวนการความคิดพระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมเนี่ยเกิดจากสามอย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมสามไอ้การกระทำสามอย่างเนี่ยมันมีผลเสมอ เราทำแบบไหนผลของการกระทำย่อมออกย่อมส่งผลออกมาแบบนั้น การกระทำทางกายการกระทำทางคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจไอ้สามอย่างเนี้ยมันเป็นตัววัดเหตุวัดผลในการใช้ชีวิตของเราชีวิตเราล่มจมก็เพราะกรรมสามอย่างนี้ชีวิตเราเจริญก็เพราะกรรมสามอย่างนี้หนีไม่พ้นจากการกระทำสามอย่างนี้ไปได้เลย การดลบันดาลการบนบานศาลกล่าวการอ้อนวอนขอร้องการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการเบิกแว่นเวียนเทียนการทำพิธีซัดแก่ซัดลำบูชาไฟ การอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากการปลุกเสกเลขยันต์การซื้อเครื่องรางของขลังมาติดไว้การลงหน้าหน้าทอง เพื่อให้มีเสน่ห์เสน่ห์ในการที่จะดึงดูดคนเพศตรงข้ามเพศเดียวกันเข้ามา หรือเพื่อให้เขาเชื่อปากมีเสน่ห์ปากปากเราพูดอะไรออกไปใครก็เชื่อฟังเรา ไอ้เหล่านี้ ไม่สามารถทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยเป็นความเชื่อผิดเป็นความเห็นผิด แต่สิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้คือการกระทำสามการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจดีไม่ดี ก็สามอย่างนี้ชั่วเลวก็สามอย่างนี้ใครเป็นผู้สร้างเหตุของการกระทำนี้พวกเราทุกคน เป็นคนสร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเองมีใครโดนบันดาลไหม ไม่มีใครโดนบันดาลมีใครกำหนดกฎเกณฑ์มันไหมไม่มีใครกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุและผลตามเหตุตามปัจจัยมัน ไหนขอดูหน่อยในที่นี้มีใครยังเป็นสายมูอยู่บ้าง ใครยังเป็นสายมูอยู่บ้างดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พุทธมาบนบานศาลกล่าว ตรงไหนแบบที่นี่ว่าอะไรเป็นจุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด พระนเรพระนเรศใช่ไหม พระนเรศวรพระนเรศน่าจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดใครที่เวลาจะสอบแล้วต้องไปบนบ้าง ยกมือหน่อย ยังมีอยู่ไหมในที่นี้ ใครที่เวลาจะสอบหรือเวลาทำอะไรเนี่ยไปบนไว้ แล้วหวังว่าจะได้ผลตามนั้นขอดูหน่อย โอ้ยไม่มีเหรอที่นี่ตื่นธรรมหมดเลยเหรอ โอ้ยมหัศจรรย์มากเลยนะตื่นธรรมกันหมดแล้วนะ เออใช้ได้เว้ยไม่น่าเชื่อ ใครยังดูดวงอยู่บ้าง ยกมือขึ้น ยังมีข้างหลังสองคน สามมีอีกไหมใครยังดูดวงอยู่บ้างอ่ะยังมีอยู่ ใครยังไปทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ในอย่างนี้ดีกว่าใครไปแก้ปีชงบ้างอ่ะ ปีนี้ใครคิดว่าจะไปแก้ปีชงบ้างยกมือขึ้น อ๋อนี่พวกมึงปีชงเหรอ อ๋อเปิดปีชง แล้วทำไมถึงจะไปแก้ปีชงเพราะ ฮะ เพื่อนชวนไปเพื่อนคนไหน อ๋อไม่ได้มาทำไมเพื่อนชวนไปเราถึงตัดสินใจว่าเราจะไปแก้ปีชงกับมันเพราะอะไร ไม่รู้ไปเฉยๆเรามีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องปีชงไหม ไม่อ้าวลุงไปทำไมอ่ะ คำถามคือไปเพื่อ เออแปลกคือมันไปก็ไปมันชวนไปปัดอะไรก็ปัดไปตามมันอย่างเงี้ยเหรอไม่รู้ดีไม่ดีแต่ก็ไปก่อน ไหนใครไปอีก ใครที่ว่าไปเมื่อกี้นี้นะขอดูหน่อยขอสัมภาษณ์หน่อยไปทำอะไร ใครที่มีความศรัทธาในปีชงเชื่อในปีชงว่ามีผลต่อการใช้ชีวิตขอดูมือหน่อย ทีนี้เริ่มไม่กล้ายกแล้วเพราะกูซักเยอะ กูซักเยอะยกไม่ได้เราไม่กล้ายกเดี๋ยวเป็นปัญหาเป็นประเด็น ปีชงเนี่ยมันเป็นปีปัญญาอ่อน มันเป็นปีเพ้อเจ้อไร้สาระ คือถ้าใครไปแก้ก็ปัญญาอ่อน ง่ายๆแค่นั้นเลยเพราะอะไร คำถามคืออาจารย์ถามว่าปีชงคืออะไรยังตอบอาจารย์ไม่ได้เลย แล้วเราไปแก้คำถามคือแก้ไปเพื่ออะไรไม่มีเหตุผล เราเป็นนิสิตอ่ะ เราอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ในการศึกษาเล่าเรียนเพื่อเป็นปัญญาชน แต่เรากลับตัดสินใจทุกอย่างไม่อยู่ภายใต้ของคำว่าปัญญาชน แต่ตัดสินใจอยู่คำใต้คำว่าปัญญาละ ปัญญาอ่อน มันเปลี่ยนจากปัญญาชนเป็นปัญญาอ่อนแล้วนะตอนเนี้ยนะเพราะอะไรเราไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของหลักเหตุผลอาจารย์ถามว่าชีวิตจะดีไม่ดีเกี่ยวอะไรกับวันเดือนปีคืน ใครว่าชีวิตจะเลวจะชั่วจะดี มีผลกับการใช้ชีวิต ใครคิดว่าวันเดือนปีคืนมีผลต่อความดีความเลวยกมือขึ้น วันเดือนปีคืน วันนี้ดีวันนั้นเฮงมีผลต่อการใช้ชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จใครว่าวันเดือนปีคืนมีผลยกมือขึ้น กูว่ามึงไม่กล้าแล้วมึงเริ่มเสียเส้นแล้วกูว่า เพราะถ้ายกปุ๊บโดนซักแน่ มันไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตอาจารย์ถามว่าวันเดือนปีคืนใครเป็นคนกำหนด มนุษย์กำหนดกันเอง แล้ววันเดือนปีคืนมันจะมีผลต่อการใช้ชีวิตได้ยังไงพรุ่งนี้จะมีตอนเช้าไหม มีแน่นอนพรุ่งนี้จะมีกลางคืนไหม มีแน่นอนพรุ่งนี้จะมีกลางวันไหมมีแน่นอนนั่นหมายความว่าอะไรธรรมชาติของมันตั้งอยู่ของมันเช่นนั้นเองไม่มีความแปรปรวนไปอย่างอื่นอีกร้อยปีข้างหน้าเป็นอย่างนี้ไหม อีกพันปีข้างหน้าเป็นอย่างนี้ไหมเป็นอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ไหม อดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะยาวนานแค่ไหนก็เป็นแบบนี้ไหม เป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าวันเดือนปีคืนไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต ความเลวความชั่วมีผลต่อการใช้ชีวิตของเราจากการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเราเองเนี่ยแหละมีผลเป็นตัวรับผลของการกระทำ เราจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้น คำถามคือเราทำเราหนีผลของการกระทำได้ไหม ไม่ได้กินน้ำเข้าไปแล้วหนีจากการเยี่ยวได้ไหมล่ะ ไม่ได้ใครหนีได้ขอดูหน่อย มันหนีได้ไหมล่ะใครเกิดแล้วไม่ตายหนีได้ไหม ไม่ได้มันเดินสู่ความตายกันเท่านั้นแต่มันตายตอนไหนมันอีกเรื่องหนึ่งแต่เดินหนีไหมหนีไม่ได้มันหนีให้ตายก็หนีไม่ได้เพราะอะไรนั่นแหละเรียกว่าหลักเหตุและหลักผลหลักความจริงไอ้ความจริงแบบเนี้ยเราไม่มีวันหนีมันพ้นได้เลยเพราะมันเดินสู่ ความเป็นสัจธรรม คือมันเป็นของมันเช่นนั้นเองวันเดือนปีคืนจึงไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตแต่ปัจจุบันเนี่ยความเพ้อเจ้อไร้สาระขาดเหตุผลในโลกปัจจุบันเรามันมากสารพัดวันมงคลที่เราไปหาดูมาจะซื้อบ้านจะขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องดูวันจะออกรถจะซื้อรถก็ต้องดูวัน จะเรียนหนังสือก็ดูวันจะสอบก็ต้องดูเวลาในการสอบกูว่ามึงสอบไม่ผ่านเลยทีนี้นะสอบไม่ทันหมดเวลาก่อนมันจะดูเวลาเลิกหามยามที อาจารย์ถามว่า ถ้าเกิดวันนั้นเราสอบ เวลาแปดโมงครึ่ง ถึงเก้าโมงครึ่ง แต่เลิกดีของเราในการทำข้อสอบให้ผ่านคือเก้าโมงเก้านาทีมึงว่ามึงทำข้อสอบทันไหม ไม่มีทางทันแล้วมันจะสอบผ่านได้ยังไงนั่งฝนอย่างเดียวไม่อ่านแล้วอย่างเงี้ยเหรอไม่ทำคำตอบแล้วกูนั่งฝนอย่างเดียวเห็นไหมมันเพ้อเจ้อไร้สาระเราเรียนจบเกี่ยวกับเลิกหามยามทีวันเดือนปีคืนสำคัญไหม ไม่สำคัญสำคัญที่อะไร เราตั้งใจเรียนหรือไม่ตั้งใจเรียน เราตั้งใจในการอ่านหนังสือหรือไม่ตั้งใจในการอ่านหนังสือเราตั้งใจในการเข้าไปศึกษาเล่าเรียนไหมนี่ต่างหากคือตัวสำคัญอย่างอื่นไม่ได้มีบทบาทหรือไม่ได้มีความสำคัญกับอะไรเลย ทุกอย่างมันอยู่ที่การลงมือกระทำของตัวเราเองเราไม่ทำผลย่อมเกิดขึ้นไม่ได้เราลงมือทำผลย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ ดังนั้นเราทำสิ่งใดมันต้องได้ผลจากการกระทำนั้น เรากินข้าวผลที่ได้คืออิ่ม แค่นั้นเลยเรานอนผลที่ได้คือตื่นมาแล้วสดชื่น แค่นั้นเลยเหมือนกันทุกอย่างมันเป็นไปตามหลักเหตุหลักผลไม่มีใครโดนบันดาล จำไว้สี่อย่างกรรมหรือสุขทุกข์หนึ่งไม่มีใครโดนบันดาล สองกรรมหรือสุขทุกข์ตัวเราเองก็โดนบันดาลไม่ได้สามกรรมหรือสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นช่วยกันโดนบันดาลก็ทำไม่ได้สี่กรรมหรือสุขทุกข์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยเกิดไม่ได้ ทุกอย่าง มันอยู่ในบริบทสี่อย่างนี้อะไรก็ตามที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วขัดแย้งกับสี่อย่างนี้เลิกเชื่อ เลิกฟังได้เลย อันนี้เพ้อเจ้อไร้สาระเลย คำถามพระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมหรือสุขทุกข์ไม่มีใครโดนบันดาล นั่นหมายความว่าการที่เราไปอ้อนวอนขอร้องรอผลโดนบันดาลมีจริงไหม ไม่มีจริงการไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานอนในโลงศพแล้วสามารถต่อชะตาชีวิตได้ อาจารย์ถามว่ามันโดนบันดาลได้เหรอ ไปดูดวงมาหมอดูบอกว่าอะไรอายุจะสั้นลงแล้ว เราก็เลยไปทำอะไรไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาด้วยการไปนอนโลงศพเพื่อที่จะทำให้อายุมันยืนขึ้นถ้าการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามันอายุยืนได้จริง โรงพยาบาลมีไว้เพื่อ ถูกต้องป่ะป่านนี้ก็ต้องปิดโรงพยาบาลทั้งหมดเพราะอะไรสุดท้ายไปตายกันอยู่ที่กองกันอยู่ที่โรงพยาบาลเต็มไปหมด ถ้าการต่ออายุให้ยืนมันมีจริง คนในโลกที่อายุยังไม่แก่ทำไม มีคนตายตั้งมากตั้งหลายทำไมเด็กตายทำไม คนวัยรุ่นตายถ้ามีการต่อชะตาได้ สุดท้ายมันตาย ด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นถ้าเราเข้าหลักเข้าเกณฑ์หลักเหตุหลักผลเราต้องไม่ลืมว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดตลอดเวลาแม้แต่ใจเรายังแปรปรวนเลยวันนี้เราคิดว่ามันจะได้วันพรุ่งนี้ไม่เอาแล้วดีกว่าไม่ได้ดีกว่าไม่กินแล้ววันนี้เรายังอยากได้สิ่งนี้อยู่เลยพรุ่งนี้เดินสู่ความแปรปรวนไม่เอาแล้วดีกว่าไม่อยากได้แล้วมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยเห็นป่ะแม้แต่ใจเราก็เปลี่ยนแปลงแปรปรวนตลอดเวลา เราคิดว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมอาจารย์ก็เสื่อมพวกเราก็เสื่อม